วันนี้ได้ติวธรรมะเอาบุญมาฝากญาติโยมทุกท่านนะ ฟังแล้วก็เกิดกำลังใจในการนั่งสมาธิมากเลยทีเดียว พระอาจารย์ท่านก็ให้ข้อคิด แนวทางวิธีการปฏิบัติ ญาติโยมก็ถามกัน ถามทั้งพระทั้งญาติโยม ก็ถามปัญหา เกี่ยวกับอุปสรรค แล้วก็แนวทางวิธีการแก้ไข อุปสรรคในการนั่งสมาธิ ก็เกิดกำลังใจ ได้ฟังแล้วก็ เลยกลับมาทบทวน เป้าหมายของตัวเองเราบวชมาก็นานแล้ว เป้าหมายหลักก็คือการ ฝึกสมาธิ คือการทำสมาธิให้มันเกิด เห็นแจ้งด้วยตัวของตัวเอง อันนี้คืองานหลัก เราจะไปทำอะไรอย่างอื่นนี่ก็เป็นงานรอง ดังนั้นก็ ญาติโยมถ้ามีโอกาสไปปฏิบัติธรรมไปติวธรรมะก็ หาโอกาสไปนะ ถ้ายังไม่มีโอกาสก็เข้ามา ฟังธรรมะไปก่อน เพราะชีวิตสุดท้ายแล้วก็หนีไม่พ้นการศึกษาธรรมะการปฏิบัติธรรมเพราะที่สุดของมนุษย์ที่เกิดมาก็ล้วนแล้วแต่ เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของทุกชีวิตเลยไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ในโลกหมู่มนุษย์หมู่มากเนี่ย 7,000 กว่าล้านคนเนี่ยที่อยู่ในโลกมนุษย์เนี่ย บนโลกเนี่ย จะรู้หรือไม่รู้ก็ตามว่าตัวเองเกิดมาทำไม นะ เป้าหมายชีวิตคืออะไร ถึงจะรู้หรือไม่รู้แต่สุดท้ายก็ ล้วนแล้วแต่ต้อง ปฏิบัติ สมาธิเพื่อการหลุดพ้น วันนี้จับใจความได้อย่างหนึ่งก็คือท่านบอกว่า เหตุ ที่โลกวุ่นวายเพราะว่า ฉากหลังเนี่ยเขาไม่ต้องการให้มนุษย์เนี่ยมีความสุข ฉากหลังของมนุษย์ผู้อยู่เบื้องหลังของมนุษย์เนี่ย ไม่ต้องการให้มนุษย์โลกเนี่ย พบกับความสุขพบกับสันติสุขภายใน เขาจึง ทำให้มนุษย์ พบเจอกับ เหตุการณ์ต่างๆ เหตุการณ์ที่ โลกเบียดเบียนบ้าง หลายสิ่งหลายอย่างเบียดเบียน เพื่อทำให้เราเองนั้น ห่างจากศูนย์กลางกายห่างจากการทำใจหยุดใจนิ่ง เพราะการทำใจหยุดใจนิ่งเราจะเข้าถึงที่พึ่งภายใน เราจะล่วงพ้นอำนาจของเขา คือเขาก็ทำให้ร้อนรน ให้ทุกข์ คือนั่นหน้าที่ของเขาทำให้เราเองใจร้อนวุ่นวายกระสับกระส่าย แต่ถ้าใจเรามันนิ่งใจเรามันเป็นสุขสงบ พบธรรมะ เขาก็ ไม่พอใจ ในวันนี้ก็เลยมาพูดถึงสถานการณ์โควิด เราจะมีหลักวิธีการอย่างไรในการปฏิบัติตนในช่วงของโควิด ก็จริงเป็นบททดสอบของนักสร้างบารมีบททดสอบของผู้ปฏิบัติธรรม ยิ่งเป็นพระเองเนี่ยต้อง นำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มาประพฤติปฏิบัติในช่วงนี้ให้มันเห็นผลสัมฤทธิ์ด้วยตัวของเราเอง เพราะว่าเราเองต้องอาศัย ธรรมะนี่แหละ เป็นธรรมโอรสในการชโลมใจของตน แต่ในบางทีธรรมะอย่างเดียว เอาอยู่ไหมบางทีเราเองก็ ยังไม่ได้ถึงขั้นที่มีบุญบารมีมากที่ฟังธรรมแล้วก็บรรลุธรรมเลย บางทีฟังไปก็รู้บ้าง ฟังวันนี้พรุ่งนี้ลืมแล้ว ฟังเสร็จเหมือนจะเข้าใจอ๋ออ๋ออ๋อ ผ่านไปสักพักหนึ่งเออแล้ว <laughs> จากอ๋อเป็นเออ เมื่อกี้ท่านพูดอะไรเนาะลืมไปแล้ว เดินไปจากห้องเสร็จเอาลืมแล้ว ก็เป็นอย่างนั้น ในสถานการณ์โควิดเนี่ยมันเป็นการนำธรรมะมาใช้จริง ไม่ใช่ของเล่นๆ เราประสบ เหตุการณ์จริง จริงๆเราต้องมองอย่างนี้ก่อนมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติของโลก และชีวิตจริง โรคเนี่ยนะ มันมีมาตั้งแต่ต้นนะ ในยุคไหน นะ จะยุคไหนๆก็ตามมันก็มีมาอย่างนี้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นยุคพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังมีโรคเบียดเบียนโรค ทุกพิกภัยมากมาย โรคระบาดก็มาก <coughs> ก็ไม่ต่างเลยนะ ฉะนั้นเราต้องมองให้เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติก่อน เมื่อเรามองเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติเสร็จเราก็จะรู้สึกปล่อยวางได้ เมื่อเราปล่อยวางแล้ว ชีวิตเราก็ ไม่ไปทุกข์ไม่ไปเดือดร้อนกับสิ่งเหล่านั้น พยายามมองทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปโดยธรรมชาติ พอบนโลกที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันร่ำรวมล้วนแต่ มีทุกข์มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย มันเป็นของที่อยู่ในตัวเราเป็นของคู่เรา คู่โลกก็เรียกของคู่โลก ต่อให้เราถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราจะเดินชีวิตอย่างมีความสุข นะอยู่ที่ไหนก็มีความสุข อยู่ในเรือน ก็มีความสุข ก็เพราะฉะนั้นในช่วงโควิดนี้ก็ต้อง อันดับแรกมองทุกอย่างให้เป็นไปตามความเป็นจริง ของโลก แต่เราไปแก้ไขสภาพแวดล้อมแก้ไขอะไรไม่ได้เราก็มาปรับที่ใจเรา เราไม่อาจไปปรับไปเปลี่ยนแปลงโลกได้ แต่ถ้าเราร่วมกันเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วโลกจะเปลี่ยนไป เพราะนั้นพลังใจของเราเนี่ยจึงสำคัญ พลังใจเปลี่ยนโลกได้ เนี่ยฉะนั้นถ้าเราเองต่างคนมีพลังใจดวงเดียว ใจหยุดนิ่ง เป็นสมาธิแน่วแน่น โลกก็จะถึงการเปลี่ยนไป โดยตัวของเรา หลายๆคนหลายๆชีวิต เพราะว่ามวลมนุษย์โลกทั้งหลายที่เกิดมาโลกตั้งอยู่ได้เนี่ยก็ได้บุญของมนุษย์กำลังของมนุษย์ กำลังบุญของมนุษย์ที่จะมาเกิดบนโลก โลกจึงตั้งอยู่ได้ แต่เมื่อใดก็ตามกำลังบุญมนุษย์หมดไปเนี่ยโลกก็แตกดับสลาย โลกก็แตกดับสลายไป เพราะฉะนั้นที่เราอยู่ได้เนี่ยเราอาศัยกำลังบุญของมนุษย์ โลกมันตั้งอยู่ได้ด้วยอาศัยกำลังบุญของมนุษย์นั่นแหละ เหมือนเราเนี่ยแหละที่ร่างกายที่มันสืบทอดขันธ์ทั้งห้าเนี่ย ธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟเนี่ย มันก็ประชุมประจวบเหมาะ ซึ่งมีอย่างหนึ่งก็คือบุญที่มันหล่อเลี้ยงให้ธาตุทั้งสี่เนี่ยมันไม่แตกขันธ์ดับทำลายไป แต่เมื่อใดก็ตามที่บุญหมดนะตัวเราก็แตกสลาย คือหมดลมหายใจนั่นแหละไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ดินก็ไปตามดินน้ำก็ไปตามน้ำลมก็ไปตามลม ไฟก็ไปตามไฟ แยกส่วนกันไป ไม่สามารถสืบต่อไปได้ ในเพราะนั้นเนี่ยโลกที่มันแปรเปลี่ยนไปเนี่ยเพราะว่าด้วยตัวของเราเอง ด้วยกำลังของมนุษย์ทั้งนั้นเลยที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของโลก นะฉะนั้นก็นี่จึงต้องเข้าใจอย่างนี้ ฉะนั้นสถานการณ์ปัจจุบันก็เราก็ต้องเข้าใจก็ต้องอยู่ในบุญ ใครไม่ทำเราทำไปก่อน ใครไม่เชื่อเราก็ เราก็ต้อง เพิ่มความเชื่อมั่นมั่นใจ แต่เราเองคลอนแคลนโลกก็จะไปกันใหญ่ แต่หมู่คณะไม่มีหมู่คณะใดที่เป็นต้นบุญต้นแบบ ไม่มีหมู่คณะใดที่ยึดธรรมะเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริงเนี่ย โลกก็จะถึงกาลอวสาน แต่ได้มีมนุษย์ ผู้น้อยอาจจะไม่ได้มาก แต่ถ้าเอาจริง ก็สามารถเปลี่ยนโลกได้เหมือนสามเณรน้อยรูปหนึ่งสามารถเปลี่ยนใจ นะเปลี่ยนใจเจ้าชายได้ให้มานับถือพระพุทธศาสนาได้นะ นั่นก็เช่นเดียวกัน <coughs> ฉะนั้นเราต้องยึดมั่นในธรรมะ ปฏิบัติ ไม่คลอนแคลนนะไม่งอนแงนนะ ถึงจะไม่เอาจริงแต่ก็ทำไปอย่างสบายๆถึงเวลามีธรรมะเอามาใช้ได้นะ อันนี้คือบททดสอบของเรา <coughs> ฉะนั้นช่วงนี้เราต้องรอดอยู่ได้ด้วยกำลังบุญ แม้ว่าโลกจะเป็นยังไงก็อย่าไปหวั่นไหว ว่าเศรษฐกิจจะตกต่ำหรืออะไรก็อย่าไปตกต่ำตามเศรษฐกิจตามสถานการณ์ของโลกเราดึงใจของเรา เข้ามานะเราก็อยู่ได้ เราทำยังไงเราจึงจะอยู่ต่อไปได้แค่ หนึ่งมีกิน คือถ้ามันจำเป็นที่ต้องใช้ ปัจจัย ถ้า เราเซฟได้อะไรที่ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเราก็ทำ อะไรก็ตามเดี๋ยวนี้ก็ต้องอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปเจอใคร นอกจากค่าน้ำค่าไฟแล้วอย่างอื่นเราก็พยายามเซฟให้มาก ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่พระอาจารย์เองกำลังทำนี่ก็เหมือนกัน พยายามลดค่าใช้จ่ายทุกอย่าง เราทำยังไงเราจึงจะ ถ้าในวันข้างหน้ามองถึงภาพแห่งอนาคต ถ้าเกิดเรากำลังบุญบารมีเรามีไม่พอเราไม่สามารถเผยแผ่พุทธศาสนาไม่สามารถสร้างศรัทธาใหม่ๆได้ เกิดโยมที่เขาศรัทธาเก่าวันนี้ก็ กลับดุสิตบุรีหมด เดี๋ยวไม่มีโยมทำบุญไม่มีโยม ช่วยทำนุบำรุงพระศาสนาสืบต่อไปเราจะทำยังไงก็ต้องมองว่าเราก็ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้ เราก็ต้อง มั่นคง คือในวัดก็ต้องพร้อม อันนี้ก็เลยต้องวางแผนไว้ในอนาคต เพราะเรามองไม่ออกหรอกรู้แต่ในปัจจุบันเราก็ทำให้มันดีทำให้มัน เป็นไปในปัจจุบันให้มันได้มากที่สุด ลดค่าใช้จ่าย แล้วก็โดยเฉพาะเรื่อง กินเนี่ยเป็นสำคัญ วัตถุดิบอะไรต่างๆเราพยายามไม่ซื้อให้มากที่สุด พวกขิงข่าตะไคร้เราก็ปลูกไป ผักผลไม้เราก็ปลูกไปข้าวเป็นอาหารหลักเราก็ต้องปลูก เพื่อในวันข้างหน้า ถ้าเกิดสถานการณ์มันย่ำแย่ต่อไป ประเทศเปิดไม่ได้ไปหามาหาสู่กันไม่ได้ ญาติโยมทำบุญลำบากญาติโยมมาลำบากปัจจัยก็ ญาติโยมหาได้น้อย โอกาสที่เขาจะมาบริจาคให้เรามันก็น้อย ฉะนั้นช่วงโควิดเนี่ยจึงกระทบกันหมด ถ้าโยมดีพระก็ดีด้วย เพราะว่าพระนี่ฝากท้องไว้แก่ญาติโยม ค่าน้ำค่าไฟวัดก็ฝากไว้แก่ญาติโยม นะเพราะนั้น กิจกรรมอะไรก็จัดไม่ได้กฐินผ้าป่า ก็ต้องบอกบุญออนไลน์เอา บอกออนไลน์บางทีโยมเขาก็ เดือดร้อนอยู่เหมือนกัน ทำบุญคนหนึ่งทำบุญหลายที่ นะในจะหลายๆวัด วัดใหญ่เองวัดเล็กๆน้อยๆอีกเป็นร้อย <coughs> แค่ทำบุญวัดละร้อยนี่ก็โอ้โหร้อยวัดก็ไปเท่าไหร่แล้ว ฉะนั้นนี่ก็ จึงจำเป็นต้อง หลวงปู่ท่านบอกว่าจะทำอะไรก็ทำไปเถอะแต่อย่าลืมทำทานบารมี จะสวดมนต์จะนั่งสมาธิแต่สิ่งที่อยากห้ามขาดเลยก็คือขาดทานบารมี <coughs> ซึ่งเป็นปฐมที่จะทำให้เราเองสร้างบารมีอื่นๆได้สะดวกสบาย เกิดมาจนลำบากไม่มีทรัพย์หมดโอกาสสร้างบารมีอย่างอื่นเลย พอมันไม่มีเงินเนี่ยมันก็ต้องไปฆ่า ไปเบียดเบียน ไปทำไปลัก คือมันก็ไม่ศีลมันก็พร่องแล้วก็รักษาศีลไม่ได้ คนมันหิว หิวมานั่งสมาธิก็ไม่ได้รักษาศีลก็ไม่ได้ ดังนั้นจึงบอกว่าจำเป็นต้องทำทาน ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยอาจารย์ก็มีโครงการ ทำบุญทุกวัน ทำบุญบำรุงวัดโยมก็ปลื้มเห็นพระอาจารย์มองเห็นโอ้โหโยม แม้สภาวะ เศรษฐกิจ การบ้านการเมือง โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนขนาดไหนก็ไม่เคยทิ้งบุญ ถึงความโชคดีก่อน โชคดีที่มีโควิด โชคดี ที่ทำให้เราเองฝึกตัวเองเข้มข้นมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้น เอาจริงเอาจังมากขึ้น แต่ก่อนก็ทำเหยาะๆแหยะๆคิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ทำบ้างไม่ทำบ้างก็เดี๋ยวครูบาอาจารย์นั่น ช่วยเราเอง ตอนนี้มาเราต้องช่วยตัวเองก่อนแหละ ฉะนั้นก็ต้องตนเป็นที่พึ่งของตนได้ดีที่สุด ไม่มีใคร เป็นที่พึ่งได้ดีเท่ากับตัวเราเองหรอก จะเป็นลูกจะเป็นภรรยาสามีหรือจะเป็นคนในครอบครัว อาศัยกันได้ก็ แค่ในช่วงที่ มีชีวิตอยู่ ช่วงที่อยู่ด้วยกันนั่นแหละ พอเราละอัตภาพนี้ไปแล้วก็ตัวใครตัวท่านแล้วทีนี้ ต่างคนก็ต่างไปตามจิตวิญญาณของตนที่ผูกพันกับสิ่งใดก็ไปสิ่งนั้น เหมือนผึ้งกับแมลงวัน จับมันมาลงขวดด้วยกัน พอเปิดฝาขวดไปมันก็ไปที่ที่ชอบ บอกตายแล้วไปไหนก็ไปที่ที่ชอบนั่นแหละชอบที่ไหนก็ไปที่นั่น คนเราชอบสั่งสมบุญทานบารมีศีล ก็ไปดีไปสู่ สุคติภูมิ ไปเสวยผลบุญอยู่บนสวรรค์ แต่ถ้าไปทำตรงกันข้ามก็คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีมันก็ไปที่ชอบอะไรชอบไม่ดีไง มันก็ไปอย่างนั้นแหละ ก็ไปตามส่วนที่ตนเองทำ เราทำกรรมใดไว้เราจะได้รับผลของกรรมนั้นนะ ในวันนี้ธรรมะก็คงจะสมควรแก่เหตุสมควรแก่เวลา ญาติโยมได้มาฟังก็ปลื้ม เป็นกำลังใจ นะ ฟังได้บ้างไม่ได้บ้างก็ขอให้ตั้งใจเถอะ ดีกว่าไปฟังอย่างอื่น อย่างน้อยเราก็ยังอยู่ในบุญ นะ ก็ขออนุโมทนามากๆญาติโยมทุกท่าน เดี๋ยวเราแผ่เมตตา อธิษฐานจิต แล้วก็บูชาพระนะ เดี๋ยวเรานั่งพับเพียบหลับตาพนมมือ จะได้แผ่เมตตาวันหนึ่งก็แผ่เมตตาไปทุกครั้งมาก็สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาแผ่เมตตา แผ่ไปซะเถอะใจเราจะได้กว้างใหญ่ไพศาล ใจเราจะได้ เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เป็นเหมือนพระผู้มีพระภาคที่เต็มเปี่ยมไปด้วย นะพระนะบริสุทธิ์ที่คุณพระ นะ ปัญญาที่คุณพระ นะเมตตา กรุณา มุทิตา ยิ่งเราทำมันก็ได้ตัวเรานั่นแหละเนาะ ก่อนอื่นก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจ ระลึกนึกถึงบุญกุศลในตัว แล้วก็ระลึกถึง ความเย็นอกเย็นใจความสบายกายสบายใจ ที่เราได้มาเข้าสู่ได้มาฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรม เรามีบุญแล้วก็เอาบุญนี่แหละ ทำใจเราให้เป็นบุญระลึกขอบคุณตัวเราเอง แผ่เมตตากับตัวเราเองก่อนว่าเราก็ ขอให้การแผ่เมตตานี้ไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายแม้แต่ตัวเรา ก็ขอให้ นะมีความสุข อยู่ในการ สร้างบารมีมีความสุขในเส้นทางของเราเองที่เราเลือกเดิน ตั้งใจนะ ทำใจของเราขยายให้กว้างๆสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัปยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปาริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้สุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชลาพุชชา ที่เกิดเป็นอัณฑชา ที่เกิดเป็นสังเสทชา ที่เกิดเป็นโอปปาติกา จงมารับกุศลผลบุญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ อธิษฐานจิตประจำวันกันนะว่าพร้อมๆกันเลยจ้ะ บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้นขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโลกุตระธรรมเก้าในทันทีข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่ยังต้องท่องเที่ยวไป ในวัฏสงสารขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ได้รับพยากรณ์แต่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพ18ประการขอให้ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้าพึงยินดีในการรักษาศีลไม่เกาะเกี่ยวในกามคุณทั้งห้าพึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าวคือกามคุณขอให้ข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่วพึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงามไม่พึงคบมิตรชั่วพึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณคือศรัทธาสติหิริโอตตัปปะความเพียรและขันติ ศัตรูครอบงำไม่ได้ไม่เป็นคนเกลาคนหลงงมงายขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อมและความเจริญเป็นผู้เฉียบแหลมในอรรถและธรรมขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ข้องขัดในธรรมะที่ควรรู้ประดุจลมพัดไปในอากาศฉะนั้นความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้าที่เป็นกุศล ขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อคุณที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้จงมีแก่ข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติเมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์เกิดขึ้นแล้วในโลกเมื่อนั้นก็ให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรมขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์ได้บรรพชาอุปสมบทแล้ว มีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระบรมศาสดาขอให้เป็นผู้มีการปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวกตรัสรู้ได้พลันกระทำให้แจ้งซึ่งอรหันตผลอันเลิศอันประกอบด้วยธรรมะมีวิชาเป็นต้นถ้าหากพระพุทธเจ้ายังไม่บังเกิดขึ้นแต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ญาณเป็นเครื่องรู้เฉพาะตนอันสูงสุดเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุ บูชาพระพร้อมๆกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา เรียนเชิญญาติโยมทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์และคณะสงฆ์พร้อมกันนะ กราบ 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 ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัยไม่มีประมาณอานุภาพของมหาปูชนียาจารย์ ปกป้องรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกท่านขอให้รอดปลอดภัยในช่วงโควิด แล้วก็ขอให้รวยสวนกระแสให้มีทางมาแห่งทรัพย์อย่างง่ายๆ มีทางมาแห่งทรัพย์ให้มาใช้สะดวกสบายในปัจจุบันชาตินี้ นึกคิดหวังสิ่งใดประการใดก็ขอให้สำเร็จดังใจมุ่งมา่ปรารถนาไว้จงทุกท่านทุกประการเทอญ เจริญพรทุกท่านนะ